สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับผมบรรยากาศตลาดค้าปลาช่อนนา ที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดลองเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทยครับผมนะครับนี่ครับผม ป้ายไฟใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับ ต้องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี พามาดูพามาชมบรรยากาศสดๆยามเช้าที่ตลาดไทยนะครับผมนำ วันนี้พบกันนะครับผมเช้าวันอังคารที่ เก้านะครับผมเก้าธันวาคมนะครับผมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา โปรดเตรียมเคารพธงชาติครับผมนะครับนี่ครับผม เราจึงภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทยของเราครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี พามาดูพามาชมบรรยากาศตลาดค้าปลาช่อนนาที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดลองเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย ปลาช่อนแล่แล้วครับผมกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาททำปลาเค็มได้นะครับผมนะครับนี่ครับผม พร้อมที่จะไปหมักทำปลาเค็มได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นพุงปลาครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบบาทหกสิบบาท ปลาดุกหั่นชิ้นเรียบร้อยครับผมนะครับกิโลกรัมละหกสิบห้าบาทครับผมนะครับนี่ครับผม ถุงละหกสิบห้าบาทหนึ่งกิโลนะครับผมนะครับ ถุงนี้สองโลครับผมนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบบาทถุงใหญ่นี้ห้ากิโลครับผมนะครับกิโลกรัมละหกสิบห้าบาท ปลาดุกหั่นชิ้นเรียบร้อยนะครับผมพร้อมที่จะไปประกอบอาหาร ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดนะครับผม ผัดพริกแกงครับผมปลาดุกทอดผัดพริกแกงสุดยอดหรือว่าจะแกงใส่ใบยอนะครับผมแกงปลาดุกแกงใส่มะระนะครับผมครับ มาดูปลาช่อนนาครับผมนะครับนี่ครับผมไซส์ big big ไซส์ใหญ่ๆนะครับผม ไซส์นี้เป็นไซส์เผานะครับผมไซส์เผาไซส์ย่าง ไซส์ต้มยำนะครับผมนะครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบบาทเท่านั้นครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าปลาช่อนนาที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย ไม่ต้องไปตกเบ็ดหว่านแหให้เสียเวลาเวลาครับผมตรงมาตลาดไทยได้เลย ที่ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทยนี้ครับผมนะครับ บริหารงานโดย หนุ่มใหญ่ใจดีนะครับสุดหล่อครับผมนะครับ หนุ่มจากสุพรรณบุรีโสดนะครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทยเบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับ มาตรฐาน ที เอ พี ครับผมนะครับมีใบรับประกันใบรับรองนะครับผมนะครับ จากกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จำหน่ายได้ถูกกฎหมายนะครับผม อันนี้ก็เป็นปลาช่อนใหญ่เช่นกันครับผมกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบบาท ไซส์เผาไซส์ย่างนะครับผมไซส์ต้มยำนะครับผมนะครับ ไซส์นี้ครับผมนะครับ ร้อยเดียวครับร้อยเดียวนะครับผมนะครับไซส์นี้ก็แปะซะได้นะครับผมแปะซะ ต้มยำนะครับเผาเผาหรือว่าเผาก็ได้ครับผมนะครับ มาถึงไซส์นี้ครับผมนะครับไซส์นี้เก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ไซส์นี้แปะซะครับผมพอดีเป๊ะนะครับผมนะครับ ไซส์แปะซะ แปะซะปลาช่อนตัวใหญ่ครับผมต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบครับผมครับสุดยอดมาก หรือจะเป็นปลาช่อนที่อ่าเสียชีวิตแล้วนะครับปลาช่อนน็อกครับผมนะครับนี่ครับผม กิโลกรัมละเก้าสิบบาทนะครับผมนะครับปลาช่อนนาตัวใหญ่ๆแบบนี้ นะครับถูกด้วยครับผมวันนี้กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทครับผมนะครับไซส์นี้เจ็ดสิบบาทนะครับ เป็นตลาดค้าปลาช่อนนาที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดลงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมนะต้องการปลาช่อนนา จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการ มีทีมงานน้องๆนี่ครับผมร้านแสบแพปลาแข็งแกร่งแข็งแรงน่ารักทุกคนครับผมนะครับ มาถึงปลาดุกครับผมนะครับ ปลาดุกอุยนะครับผมปลาดุกอุยปลาดุกรัสเซียนี่ปลาดุกอุยนะครับผมนะครับ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้กิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทนะครับผมสี่สิบสองบาทสี่สิบห้าบาท นี่ครับผมไซส์นี้ไซส์ย่างครับผมนะ กิโลกรัมละสี่สิบสองบาท สวยสดงดงามเยอะแยะมากมายนี่ดูเหลืองปดเลยนะครับผมนะครับนี่ครับผม ปลาดุกอุยครับผมนะครับ ย่างแก้มกับส้มตำนะครับผมหรือว่าจะทานกับน้ำพริกนะครับผมสุดยอดมาก หรือจะผัดแกงทอดนะครับผม ต้มยำต้มปลาร้าครับผมครับได้หมดครับผมนะครับ สดงดงามเยอะแยะมากมาย พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการนะครับผมปลาช่อนนา ปลาดุกอุยนะครับผมจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไท ยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับใหญ่มากนะครับผมร้านแสบแพปลานี่ นู่นเลยครับผมนะครับตั้งแต่หัวมุมนี้นะครับผมนะครับนี่ครับผม ตั้งแต่หัวมุมนี้ไปยันนู่นเลยครับผมนะครับสุดริมนู้นเลยครับผม ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไท แต่ป้ายไฟนี้ก็ใหญ่มากนะครับผมเฉพาะป้ายไฟนี่หลายหมื่นนะครับผมนะครับ ป้ายไฟใหญ่มาก นี่ครับผมปลาช่อนใหญ่ครับผมปลาข้อใหญ่ ปอดดูครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ดูครับผมนะครับนี่ครับผม ปลาช่อนใหญ่ครับผมนะครับ ใหญ่จริงครับผมนะครับ ใหญ่กว่าแขนน้องแอดนะครับผมนะครับนี่ครับผม ไซส์นี้ไซส์เผาเลยครับผมไซส์เผาไซส์ย่าง ไซส์ต้มยำครับผมนะครับ ต้มยำหัวพุงปลาช่อนนะครับผมนะครับ สุดยอดมาก นี่ครับผมนะครับ ไซส์รองลงมาครับผมนะครับ ใหญ่เช่นกันนะครับผมนะครับ สุดยอดมากเยอะมากใหญ่มาก แล้ววงเล็บถูกมากด้วยครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าปลาช่อนนานะครับผมนะครับนี่ครับผม วิธีการจับปลา จับปลามือเดียวนะครับผมไม่จับปลาสองมือนี่จับปลามือเดียวสุดยอดมากเอาจับปลาสองมือได้อีกครับ <laughs> สุดยอด จับปลาสองมือ เก่งมากนะครับวิธีการจับปลาในมือเขาจะต้องเบานะครับผมครับ วิธีการจับปลาช่อนนี้มือต้องเบามือต้องนิ่มมือต้องเบา นะครับผมนะครับ แต่ถ้าเราเป็นเราจับจับไม่อยู่นะครับผม ยิ่งถ้าตัวใหญ่ๆกว่านี้จับไม่อยู่แน่นอนตัวใหญ่มาก สุดยอดตลาดค้าปลาช่อนนานะครับผมนะ ที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดลงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย นี่ บริการนะครับผมนะมีบริการ ทำให้ด้วยครับผมนะครับ สั่งได้เลยนะครับผมนะครับนี่ครับผมพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใด ต้องการปลาช่อนนานะครับผมจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับผมร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไท ยินดีต้อนรับและให้บริการนี่ปลาดุกอุยครับผมปลาดุกอุยปลาดุกรัสเซีย นี่ครับปลาดุกอุยเหลืองหมดเลยครับผมนะครับ เห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะครับกิโลกรัมละสี่สิบสองบาทจ้านะครับผม สวยสดงดงามนะครับผมนะครับเยอะแยะมากมาย บริการทำให้ฟรีด้วยนะครับผมนะครับนี่ครับผมสั่งมาได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าจะเป็นร้านอาหารภัตตาคารนะครับผมสวนอาหารนะครับผมนี่โรงแรมนะครับผมนะนี่ บริการขอดเกล็ดนะครับผมขอดเกล็ดผ่าท้องหั่นชิ้นให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นต้มยำแปะซะหรือว่าจะ หั่นชิ้นนะครับผมนะครับ ปลาช่อนผัดขึ้นช่ายนะครับผมนะครับต้มยำปลาช่อนนะครับผมปลาช่อนนี้ครับผมนะครับ สวยสดงดงาม ตัวใหญ่มาก ไซส์นี้ไซส์ใหญ่นะครับผมนะครับ ไซส์บิ๊ก บริการทำให้เรียบร้อยนะครับผมสะดวกสบายมาก ราคาก็ถูกด้วยนะครับผมกิโลกรัมละร้อยสิบบาท พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบรับประทานรับประทานปลาช่อนนานะครับผมนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไร ก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับผมนะครับร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไท ยินดีต้อนรับและให้บริการอย่างดีมีทีมงานน้องๆนี่ครับผมนะครับ ร้านแสบแพปลาแข็งแกร่งแข็งแรงน่ารักทุกคนครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าปลาช่อนนาปลาดุกอุยนะครับผมปลาดุกรัสเซีย ถูกด้วยนะครับผมนะครับนี่ครับผม เจ็ดสิบบาทครับผมนะครับปลาช่อน ที่เสียชีวิตแล้วครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นปลาช่อนใหญ่ครับผมนะครับปลาข้อใหญ่ นี่ครับผมปลาช่อนนาตัวใหญ่ ไซส์ big ๆแบบนี้ครับผมนะครับหรือว่าจะเป็นหั่นชิ้นกิโลกรัมละหกสิบห้าบาท สวยสดงดงามครับผมนะครับนี่ครับผม ทีมงานร้านแสบแพปลายินดีต้อนรับและให้บริการครับผมครับ นี่ครับผม สุดยอดมากครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์ กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ